สวัสดีครับนี่อยู่ผม champ300 นะกับในช่วงทำมาหาแดกนะวันนี้เรากลับมากับรถคันหนึ่งที่มีความสปอร์ต roadster แต่คันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ถูกที่สุดในตลาด แต่แม่งเฟี้ยวฟ้าวที่สุดในตลาดนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz SLK R171 นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Brabus Complete จากโรงงาน ซึ่งชุดแต่งเนี่ย ตัวรถผมบอกก่อนว่าเป็นรถปี 2006 แต่ชุดแต่งเนี่ยเป็น Minor Change แล้วเป็น Brabus เป็นตัวกันชน V แล้วมาพร้อมกับภายใน designo ผมบอกแล้วตั้งแต่ผมขายมาเนี่ยเป็นคันแรกที่ผมได้มานะ ภายในเนี่ยเป็น custom สั่งจากโรงงานเป็น designo เนี่ยมูลค่าไม่ต่ำกว่า 200,000 บาท แล้วก็ตัว part เนี่ยไม่ต่ำกว่า 200,000 บาท ในการค่าใช้จ่ายในการแต่งรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นล้อเบรกต่างๆ แต่งไม่ต่ำกว่า 7-8 แสนบาทนะครับ ราคาเราเปิดอยู่ที่ 1,190,000 บาท คุณฟังแล้วอาจจะว่าแพง คุณลองคิดแล้วได้คำนวณในหัวดูนะครับว่าของแต่งและสภาพรถแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างกับรถ 80,000 โล จัดไฟแนนซ์ได้ที่ประมาณ 950,000 จนถึง 1,50,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วนเลยนะคันนี้โคตรคุ้มเลยนะครับ มา ตัวรถคันนี้นะครับเป็นสีดำเดิมจากโรงงานแต่มีการเก็บสีเคลียร์สีบ้างตัวรถปี 06 รถ 10 กว่าปีแล้วมีการเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะครับเริ่มจากกันชนหน้าก่อนกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นกันชนหน้า Brabus เวอร์ชั่นสุดท้ายที่ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น R172 แล้วจะเป็นตัวกันชน V แล้วนะครับไฟหน้าอะไรเดิมหมดทุกอย่างสเกิร์ตข้างมีครบหมดที่เป็น Brabus ไม่ว่าจะเป็น side ข้าง แล้วก็ ตัวกันชนหลังสเกิร์ตหลัง wing หลังนะครับครบหมดเป็นของ Brabus แล้วก็ตัว grille แต่งต่างๆเนี่ยของแต่งเนี่ยเพิ่มมาอีกมูลค่าหลายหมื่นบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูในโซนของล้อแม็กดีกว่า ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็น Genesis ขอบ 19 W Work แท้สเปคตรงรุ่นพร้อมเบรก AMG จาน hub ทุกอย่างมีเนียมครบหมดสเปคตรงรุ่นนะครับ แค่ชุดนี้ไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนบาทแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านในดีกว่า สิ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจมากเลยกับรถคันนี้ เพราะว่าใครที่ดู SLK ส่วนใหญ่มันจะเป็นรูปแบบแก่ๆดำเบาะแดงธรรมดา แต่คันนี้มาพร้อมกับ ภายใน designo ซึ่งหลายๆ คนที่เล่นรถเบนซ์อยู่จะรู้ว่าออปชันเนี้ยมูลค่าเท่าไหร่นะครับ รถคันนี้เนี่ยภายในเป็นสีดำแดงนะครับ แล้วก็เป็นหนังดำเดินด้ายแดงมีผ้าเป็นลายคาร์บอนทุกอย่าง เป็นออปชั่นแต่งจากศูนย์ที่เวลารถเกนำเข้าเนี่ยจะสามารถเลือกออปชั่นแต่งแบบนี้ได้แต่เสียค่าเพิ่มในการใส่ชุดแต่งเนี่ยหลายแสนบาทนะครับ ต้องมี 200,000 อ่ะ จอเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เป็นจอ Pioneer นะครับ พร้อมบลูทูธแล้วก็พวงมาลัย multifunction หัวเกียร์ designo เบาะผมให้ดูเบาะดีกว่า ตัวเบาะเบาะไฟฟ้าแล้วก็มีเขียนว่า designo นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำแดงสลับกันนะครับ แล้วก็มีเดินด้ายเป็นลายแบบเฉียงเฉียงอ่ะเป็นสไตล์ของ designo ครบไม่ซ้ายขวาเลยเบาะไฟฟ้าเต็มตัว คันนี้ signature ของ SLK หลายหลายหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่า signature ของ SLK คืออะไร คือการเปิดประทุนไฟฟ้าหลังคาเหล็กนะครับ ซึ่งเปิดไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะครับ อยู่กลางๆแล้วสามารถใช้ได้ทุกวันรถคันนี้นะครับ แต่อาจจะมีการคับแคบเล็กๆน้อยๆหลังคาอาจจะมีดังบ้างตามภาษาของรถเปิดประทุนหลังคาแข็งนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ย มาดูสภาพก็จะรู้ว่าเฮ้ยแม่ง 80,000 จริงๆว่ะไปเดี๋ยวเรามาดูในโซนด้านหลังดีกว่านะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโลโก้ SLK 200 นะครับ ไฟท้ายตัวนี้สั่งมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ ตัวรถคันนี้มีชุดแต่งเนี่ยรอบคันเลยนะครับ ปลายท่อครบหมด ไฟเบรกเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วไม่ใช่เวอร์ชั่นเก่านะครับ ของบาบัตนะครับ โซนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บหลังคาเนี่ยไฟเบรกต่างๆนะครับ อันนี้มันหักเดี๋ยวเราสั่งให้ใหม่เลย ไม่ต้องใช้อันเก่า ราคานี้นะครับ 1,190,000 บาท คือ คุณจะซื้อที่อื่นนะ ถูกกว่านี้ก็มี แต่คุณจะไม่ได้รถที่เป็นแบบนี้ของแต่งแบบนี้นะครับ รถคันนี้ฝาท้องฝาท้ายไม่มีการแกะรถไม่มีการโดนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งการันตีได้ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ อยากจะติเหมือนกัน ติก็มีพวกเก็บรายละเอียดเล็กน้อยๆเนี่ยประมาณเนี้ย ไฟเบรกหาย เดี๋ยวเราสั่งให้ใหม่ไม่ต้องกลัว คันนี้ขายราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนนะครับ ทางเจ้าของนะครับ ซื้อคันใหม่แล้วเอานำเลขนี้ไปใส่คันใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมเก็บไว้เองนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูในโซนของห้องเครื่องดีกว่า มาเรามาดูในโซนของห้องเครื่องดีกว่า เครื่องไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่เราอยากให้ดูสภาพดีกว่าว่ารถเพิ่งเข้ามาเนี่ย ทางเจ้าของเนี่ยดูแลรักษาแบบดีมากเลยนะดูดิ คือแม่งลงน้ำยาเยิ้มเลยอ่ะ ดูแลดีคือแบบดูแลรักษาเจ้าของบ้านรถชอบรถนะ แต่เราอยากให้ดูสติกเกอร์รอบคันแมทอาร์ตต่างๆ ตัวเบ้าโช้คต่างๆ แผ่นกันความร้อนเดิมทุกอย่างกริบหมด ทุกอย่างใสหมด ไม่มีการแกะฝาโปงซึ่งคุณสบายใจได้รถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถ Mercedes-Benz SLK R171 รถคันนี้เป็น part Brabus Complete นะครับ แล้วก็มีภายในเป็น designo เบรกล้อของแต่งไม่ต่ำกว่า 7-8 แสนบาท วันนี้ราคาอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 950,000 ถึง 1,50,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับฟรี warranty คุณ 1 ปีถึง 10,000 กิโลเครื่องเกียร์และส่วนควบ ECU ต่างๆ พร้อม slide on ฟรี 24 ชั่วโมง และเรายังการันตีตัวรถคันนี้ว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อนะครับ ทางเรายินดีซื้อคืนจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก 200,000 บาท ฟรีการ coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องและเราเก็บรายละเอียดพวกไฟท้ายที่มีหลุดเราจัดการเปลี่ยนให้หมดนะครับ แล้วก็สลับลงสลับเลขให้หมดสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ 0852504444 ย้ำอีกรอบนะครับ 0852504444 หรือ Line Official ของ Showroom @300_garagelife มีแอดด้านหน้านะครับ ก่อนจากกันนี้อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ช่อง Channel YouTube นี้ด้วยนะครับ ติดตามช่องนี้พร้อมกับรายการอื่นๆด้วย อยากจะให้กำลังใจเราเพียงแค่ #FC300 เป็นกำลังใจพวกเราแค่นั้นพอเราแอบอ่านทุกคอมเมนต์อยู่ทุกคอมเมนต์จะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหน้าต่อไปสำหรับผมวันนี้ champ300 ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บอกเลยนะครับ คุณจะมีตังค์ซื้อรถที่ไหนก็ได้ แต่คันนี้นะครับ มีแค่คันเดียวหลุดจากนี้ไปไม่รู้ว่าจะได้รถรุ่นนี้อีกไหมนะครับ